สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Inder ค่ะ วันนี้เราได้พบคลิปหนึ่งนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นคลิปของ ออมกร graduation นั่นเองนะคะ <laughs> ซึ่งเป็นงานรับปริญญาของน้องออมนั่นเอง
ถูกต้อง
ตั้งแต่วันที่ประมาณ ยี่สิบสาม กันยา เอ้ย ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนาะใช่ไหมเออเราก็ได้ดูใน
อืม
part ของที่ออกสื่อไปแล้ว แต่ว่ามันจะมีช่วงที่แบบพี่หลิงเดินทางมาเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่าเออตอนเขาเจอกงเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราก็อยากจะรู้ ใช่ เราไปดูกันค่ะ เราไป reaction กันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
หลิงก็จะไปหา
อันนี้คือไฮไลท์ก่อนนะคะ
ไม่ออมกำลังไปน้อ
อืม
<laughs>
งออมนะคะน้องออมได้เป็นบัณฑิตครั้งแรกเย้
อันนี้ปอตีเนาะ
ใช่จ้า
อืม
ทุกคนบอกตัวเองว่าแย่นะทันไม่แน่ทันน้องออมไม่แน่อ๋อของฉันเหรอ
อันนี้มสวใช่ไหม
ใช่จ้า
อ่าสถานที่คุ้นเคย
อืม เธอไปบ่อยใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย
เคยไปเคยไปช่วงหนึ่ง
Good morning Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะหลิงก็จะไปหาน้องออมนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งค่ะน้องออมได้เป็นบัณฑิตครั้งแรกเย้
ทำไมหน้าเขาเนียนขนาดนั้นนะ
<laughs>
วันนี้นะคะหลิงก็มี
สวยนะคะ
เรียกว่านัดไหมแต่ก็ไม่ได้นัดจริงๆคือตั้งใจไปเซอร์ไพรส์น้องออมค่ะเป็นอีก
แกล้งน้องแหละ
moment หนึ่งที่ที่หลิงดีใจที่หลิงได้แบบ
อืม
แกล้งหลอกกันทำไมก็ไม่รู้
ไปร่วมยินดี ไป
ก็ต้องไปอยู่แล้วแหละ
เขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าแบบจับมือไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันแล้ววันนี้น้องออมก็ก็เรียนจบแล้วรับปริญญาแล้ว
อืม
ก็ถือว่าก็ถือว่าดีอะได้ได้อยู่ในวันสำคัญของน้องออม
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเจอกัน
มีการเขินเองด้วยเหรอ
อืม
ที่งานบ๊ายบาย
มาแล้วจ้า
ขอแสดงความยินดีย้อนหลังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อือหือ
แฟนคลับน่ารักมากเลยอะแบบว่า
เลิศนะ
อืม
เขาทำดีเนาะ
อืมจริง
เย่
ใจจังเลยได้รางวัลฐานะศิษย์เก่าดีเด่นด้านการสร้างชื่อเสียงให้กับคณะเศรษฐศาสตร์ประจำปี
<laughs>
สอง
นี่
นี่
พันสิบเจ็ดค่ะ
ปรบมือค่ะ
มอบโลไปเลยจ้ะ
เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวจะไปคัชอัพหน้าก่อนแล้วจะเจอแฟนคลับกันค่ะอ๋อของฉันเหรอ
<laughs> หู
โห
โอ้ย
ฉันก็ตกใจเหมือนกันนะ
สุดๆอะ แบบว่า มากนะเยอะมาก
ทำดีๆเราเป็นดารา
แล้วก็เจอญาติด้วย แล้วก็เจอ เจอเพื่อนด้วยค่ะ คนของประชาชนนะคะ ออมกันค่ะ ไม่ ออมกันแปะ นี่วันนี้
<laughs>
ไป เค แล้วก็ เค
คิดถึงเขาแหละ <laughs> นึกว่าเขาไม่มาไง
อืมมีแบบ ชิมชีแหวนนะ คุณแม่ก็คือน่ารักเนาะ
อืมน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่ยังดูอ่อนเยาว์ตลอดไป่
ใช
แฟนคลับเยอะมากจริง
คือตอนแรกๆก็ไม่ประมาทใช่ป่ะ
มาก
แต่ตอนนี้ปากเริ่มสั่นละ
<laughs>
อ้าว มันยังไงนะ
ลืมวิธีใช้กล้อง
คือตอนแรกอ่ะก็ไม่ประมาทใช่ป่ะ แบบเอ้ยลงมาชิวๆสงสัยเราจะเดินไปตึกฝั่งนู้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากจริง
โหสุดยอดอะ
มวลมหาประชาชน
เนาะ
คือฟังนะแล้วจะให้ไม่ประมาทยังไง ปากเริ่มสั่นละ
อืม น่ารักเนาะ
ยินดีกับทุกคนนะคะที่ไปร่วมแสดงความยินดี
ใช่ค่ะ เย่ คุณดิวค่ะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยหาไปอีก
เขาใบ้หวยเรานะ
อะไรหรอ
สองเจ็ดนะ
<laughs>
ถูกไหม งวดที่แล้วหรือเปล่าแล้วแล้ว
เออคุณคุณนั่นน่ะเนาะ
อืม
อืม
ถ้าไอกับเพื่อน
ดีจัง
มีกงมีกาดด้วยอะแบบ
อืม
คนเยอะจริง
ใช่เยอะมากเลยอะ
โห นึกว่ามีแค่เมื่อกี้นะ
โห
นี่มัน Amazing มากค่ะทุกคน
จริง
ส่วนรวมส่วนรวมจิตใจ
อืม อืม
สุดยอดนะ
ดีเหลือเกิน <laughs> ว้าว
คุณอยากไปละสิ คุณอยากไปละสิ
ใช่ โห
อืม
เยอะมากเลยเนาะ
ไม่ใช่อะไรคุณเห็นแบงค์นั่นไหม
ใช่ <laughs>
อือหือโอ้โหสวยมาก
อืม ทุกรูปเลยค่ะ อันนี้คือพี่หลิงรถติดอยู่
อืมยังรถติดอยู่ยังมาไม่ถึงมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนรถติดมากแย่แล้ว
โอ้ยชีวิต
ตอนแรกนัด
คุณแล้วแบบช่วงปริญญาไง
นัดไว้บ่ายโมงตอนนี้
เออเนาะ
คือแบบอืม
ขนาดเราเป็นคนชาวบ้านยังติดเลยตรงแถว
สิบห้านาทีแล้ว
จริง
ที่เราไปรับอ่ะ อันเนี้ยดาราเขาต้องติดเยอะเลยแหละแฟนคลับเขาด้วย
ความคิดที่แบบว่าเราควรจะ ลงรถแล้วเดินไปเลยไหมเพราะมันใกล้มากหรือว่าเราควรจะ
โอ้โห
อืม
โดนลุมนะคะ
โดนลุมแน่นอน
ไม่น่าทันน้องออมไม่แน่แหละน้องออมรอเราด้วยนะ
<laughs>
พี่จะรีบไปหา
ฝั่งนี้คือแบบดีดาสุดๆร่าเริงสุด
ล่าเริงมากเลยอ่ะ เออ <laughs>
ๆฉันชอบ react ทุกคนมากเลย
อือหือ
กล้องคุณพี่เขาแบบนะ
ว้าว
สวัสดีค่ะต้องช่องสาม
<laughs>
พี่เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมกล้องกล้องใครเล็กไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องได้แล้วเราติดตามชีวิตกันและกันเยอะเลยเราต้องไม่ต้องแบกกล้องนะ
โอ้คือข้างในคือแบบดีมากเลยอะ
อืม
คนข้างในคือแบบใกล้ชิดเวอร์มาแล้ว
ไปไหม
<laughs>
เอ้ยแต่ว่าหนูพี่น้องเยอะมาก
ดอกไม้สวยมากค่ะช่อดอกไม้สวยมาก
เออใช่
ได้ยินเสียงก็คือแบบ
ถ้าเป็นฉันก็กินเหมือนกัน
อืม
อ่ามาแล้ว
เขาเจอกันแล้วค่ะ
อ่าอืมอืม
อุ้ยร้องไห้เลยนะ อุ้ย
นาน
นั่น
ซาบซึ้งไปอีกอืมน่ารักอุ้ยสงสารอะร้องไห้เลย
อุ้ย
<laughs>
ผู้ประสบภัยรวมตัวกัน โหดอกไม้คือ
โอ้ย
สุดยอดนะ น่ารักค่ะ
อืม
โอ้ยชอบความนั่งพื้น ใดๆคือชอบความนั่งพื้น ไหวไหมคุณอะ ฮะ
น่ารักมากเลย อันนี้คือดูไปในทวิตเตอร์ไปแล้วด้วย
คุณดูไปแล้วสิบล้านรอบ
แต่ว่าก็ยังอินอยู่ พอเขาเอามาตัดให้ดูใหม่ก็ดูอีก
อืม
โอ้ยมาครบเลยจ้า พี่หญิงหญิงก็น่ารักนะ
อืม
อื
อืม
ม อื
Congratulations
ม
วันนี้เกิดเหตุการณ์รถติด เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ดูว่าการรับปริญญาเนี่ยแปดร้อยเมตรสามารถรถติดไปสองชั่วโมงไม่ถึงด้วยนะก็เลยตัดสินใจว่าติดมากจริงๆก็เลยตัดสินใจ
<laughs>
เดิน
โอ้ยอุ๊ยเดินไม่ได้หรอกเออเออ
เดินจริงเหรอ มอไซค์โอเค
ติดไม่ไหว
ไม่น่าเดินได้
ต้องวินแล้วค่ะจุดเนี้ย
ต้องที่มองไฟอ่ะ
โอ้ยชีวิต
ผู้ประสบภัย
น่าสงสารอ่ะ อุ้ยใครเป็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นไว้ฉา <laughs> อิจฉามอเตอร์ไซค์คันนั้น
น้องออมพี่มาแล้ว พี่นั่งมอไซค์มาแล้ว เออก็คิดว่าน่าจะตัดสินใจถูกพี่
อืมถ้าไม่นั่งวินคือไม่ทันจริงพี่
เออ
แล้วช่วงยิ่งช่วงปริญญา
อืม
คนเป็นร้านเป็นแสนเป็นหมื่น
yes น่ารักจังแล้ว
อยากเซลฟี่กับน้องอ่ะ
อืม
<laughs>
โมเมนต์แหละ
อ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ได้เห็นรูปนี้แล้วใน ไอ จี
อืมเราเห็นแหละ
เราก็ยังอินอยู่
คุณก็ยังแชร์ให้เราดูตลอดไป
<laughs> แล้วเราก็ยังอินอยู่ <laughs>
ทำไมเขาผอมขนาดนั้นนะ
เออ
รายละเอียดวันนี้สำเร็จแหละมันว่ามีกับน้องออมตอนแรกอะเราไม่ยอมบอกว่าเราจะมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเราทำงานทุกวันติดงานอะไรอย่างเงี้ยน้องก็งงว่าเออสรุปคือแบบติดงานหรือไม่ติดงาน
ดีเนาะ
นี่วันนี้ก็เซอร์ไพรส์ดีใจที่น้องมากจริงๆดีใจที่
ฮึ
ร้องไห้เลยอ่ะ
ที่ที่น้องออมมีคนรักเยอะขนาดนี้ ไม่บอกแต่ว่าแอบ แอบ พูดไปแล้วบนรถไปดูเองละกัน
เอ๊ทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็
นาน
ตื่นตั้งแต่ตีห้า ออกจากบ้านตีห้าครึ่งแล้วก็มาซ้อมในหอประชุมลงมาเจอเพื่อนเจอเพื่อนฝูงเจอพ่อแม่พี่น้องนะคะก็ สำเร็จสิ้นวันลงแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็เวลา
<laughs>
ดูนาฬิกาแบบเก็บไม่ได้
โอ้ย
โอ้ย
สามโมงครึ่งไม่ได้ยินเป็นเนาะมองไม่เห็นนะคะสามเอ็ดสิบนะคะแล้วก็เจอกันอีกวันที่สิบห้านะคะขอบคุณทุกคนที่
เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
มาหากันวันนี้ก็เป็นเพลงกันที่สุดในโลก
อันนี้คือเป็นวันซ้อมเนาะ
อืม
เลยค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะ
มาแล้ววันนี้ที่มา เออเนี่ยอันเนี้ยแบบสุดยอดมากเลยอะ
จริง ความแบบ
เก่งมากเลยค่ะทุกคน
นะ ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ
ชื่นชมนะ <laughs> จริง
ทุกคู่คุณรู้ตัวกันไว้นะคะ
ในความ support ของคุณอะ
จริง
สุดยอดมากเลยนะ
อืม คณะหลิงออมเลยทีเดียว
<laughs> โอ้ยชอบอะ
พวกคุณเรานับถือพวกคุณมาก
จริง นะ <laughs> จัดเต็มมากนะ
ๆดูดีมาขบวนคอร์ดโอ้คือ ขบวนขบวนนะ
พบกับวันที่สองของการซ้อมรับปริญญานะคะจริงๆเป็นวันที่สามเป็นวันที่สองที่เราเจอแฟนคลับค่ะ
อืม
จำหน้าคุณแม่ด้วยนะ
โอ้ย
โอ้ย
ที่จะแต่งมาประกวด
สุดยอดอะ
คือเป็นไก่และชอบแข่งขันใช่ค่ะแล้วเลยต้องส่งมาประกวด
คุณดูสิ
มันเยอะมากจริง
ถึงกับต้องใช้สนามเลยนะจ๊ะ สนามกีฬานะคะ ใช่ไหมใช่สนามกีฬาไหมเนาะ
ๆน่าจะ
ประมาณนั้นแหละ
ตรงนี้เราไม่เคยไป
อืม
ขออนุญาตกินน้ำ
อืมพี่จันจิใช่ไหมน่ะเนาะ อืม น่ะดูความแม่แม่ดิ
แม่แม่
<laughs> ชอบอ่ะ
สุดยอดนะ
อือหือดูตีน่าในความ support อ่ะ
กล้องทุกคนแบบอื้อหือ
อืม
สุดยอดอะทุกคน
อืม น่ารักมากเลยอ่ะ
อืมเขาเดินแบบ นี่เลยนะ
อืม
คุณต้องไปแล้วนะสักงานนะ
ใช่สิ คุณน่ะ งานเขาดาวอ่ะ เราอยากมากเลย
เรารู้แล้ว
<laughs>
คุณบอกเราหลายรอบมาก เรารู้ว่าคุณอยากไปจริง
ใช่ <laughs> พี่เนเน่ยังอยู่นะ
ๆอืม
เนาะเรื่องใหม่อ่ะ
อืม
<laughs>
เนี่ยชอบมากเลยอะ
โอ้ยชอบอ่ะ <laughs> หืม
สุดยอดมากเลย
นั่นมาจากออสเตรเลียก็มีจ้ะ มาจากทุกที่จ้ะ <laughs>
แบบบิ๊กเบิมเบอร์
อืม
และบูบู
อืม อืม อืม
บายบาย
<laughs> น่ารักมากเลย น้องบัณฑิตคนเก่งค่ะ
มากที่ออม
อ๋อคุณ
จากคุณ
ทำได้
แม่
แม่ค่ะ <laughs>
แล้วก็ทำสำเร็จ คือแม่ก็ขอเขาเองแหละว่าเออขอให้แบบ หน้าที่ทำให้ดีที่สุดทำหน้าที่ดีที่สุดหน้าที่ของตัวเองก็คือจริงๆแล้วก็คือหนึ่งเรียนหนังสือ ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ อย่างอื่นเช่นงานหรืออะไรก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแม่ไม่รีบอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าการเรียนก็ขอให้แบบตั้งใจอย่าทิ้งซึ่งวันนี้เขาก็ทำได้จริงๆประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งทั้งโหมันเกินคาดของแม่มากแม่ก็คือจริงๆขอแค่การเรียนเองตอนนี้ไปการงานด้วยรวมถึงแบบว่ามีคุณครูหรือว่าแฟนๆคลับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูลูกด้วยแม่ก็คือแบบปลื้มมากจริงๆนะคะก็คือแบบว่า มีวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะตัวน้องออมเองแม่ก็แค่ support แต่จริงๆจะบอกว่า เก่งมากที่ทำได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากมันก็ไม่ได้ง่ายนะแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปคือออมเป็นคนเก่งอยู่แล้วออมทำได้แม่รู้แต่ก็ไม่คิดว่าจะสำเร็จ
มันไม่ได้ยากนะพี่
อืม
มากขนาดนี้
เราต้องแล้วล่ะ
เราต้องสู้นะ
ขอให้ออม
อืมเราต้องสู้
รู้ไว้ว่าพ่อแม่ภูมิใจออมมากๆก็ขอขอบคุณลูกจริงๆขอขอบใจลูกนะ
ไม่นึกเลยว่าพี่ผมจะมีคนเอ็นดูเยอะขนาดนี้นะครับ เอ่อแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับ ที่เอ็นดูพี่สาวผมมาตลอดนะครับ
นี่น่ารักเนาะ
ถ้าหวังอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
แล้วก็ขอให้โปรเจกต์ Keep Silent ที่พี่กำลังทำอยู่เอ่อสำเร็จนะครับ
<clears throat>
ภูมิใจในตัวพี่ออมมากๆนะครับ ที่ดังขนาดนี้แล้วก็
อืม
เอ่อ popular ขนาดนี้ครับ
ก็วันนี้ก็อยากจะบอกว่า เอ่อ ยินดีด้วยกับความสำเร็จในครั้งแรกนะคะที่กำลังเริ่มต้นแล้วก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จ เอ่อในการงานของเขาด้วยนะคะ ก็ขอให้การงานแล้วก็ทุกๆอย่างที่เขากำลังจะก้าวเดินไปประสบความสำเร็จในปีแรก
ค่ะอยากบอกให้พี่ออมไม่ต้อง
เราตั้งใจดูมากเลย
ใช่
เครียดมากนะคะ ก็ความบางทีความสำเร็จมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตอยากให้พี่ออมใช้ชีวิตมีความสุขค่ะ
อุ้
อ
อยากจะ
ยื
ม
อัดวิดีโอ
อันนี้ดี
อันนี้อันนี้อันนี้
อัดไว้เพื่อที่จะ อยากจะยินดีกับน้องออมด้วยผ่านอันนี้นะไม่รู้ว่าคนเยอะจะได้แบบพูดหรือเปล่าแต่ว่ายินดีกับน้องออมมากกับการเติบโตก้าวขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งแล้วหลิงก็รู้ว่าเออน้องออมกำลังเรียนต่ออยู่ ภาคค่ำนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็
อืม
เหนื่อยนะ
ขยันมาก
หวังว่า อนาคตก็จะเห็นความสำเร็จของน้อง
อ่าเขาต่ออะไรพี่รู้ไหม
ไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่แน่ใจว่ะ
แล้วก็ถ้า
เกี่ยวกับ
ถ้าเป็นไปได้พี่ก็จะพยายามอยู่
ภาพยนตร์ปะ
อืม
ตรงนั้น
มันจะเกี่ยวกับภาพยนตร์นะ
อยู่อยู่กับน้อง ในวันที่วันที่น้อง น้องสำเร็จน้องเป็นวันที่วันที่ดีอ่ะ ใช่น้องออมเนาะ บ๊ายบาย
ชอบแบบการจังหวะพูดของเขา
<laughs> อืม
ไปแล้ว บ๊ายบาย
อืมน่ารัก ทำไมเขาร่าเริงได้ขนาดนี้
เราต้องเราไหม
ร่าเริงมากเลยลูก
เหนื่อยแค่ไหนก็
เออเท่านั้นเขาเหนื่อยแบบว่าทำงานเยอะมากเลยนะ
ใช่
โอ้โห
มันเกินไปนะทุกคน
<laughs> สุดยอดอ่ะเฮ้ย
คนคือ ที่สุดนะ
อลังการมากเลยอ่ะ
คุณคนรวย
ใช่ เก่งมากเลยค่ะแฟนคลับ
คนที่ได้ไปอยู่ที่ตรงนั้นน่ะ สุดยอดนะคะ
ทุกคนใช่
ยินดีด้วยนะคะ เย
เย่จบแล้วเหรอ
้
อุ้ยจบแล้ว ใช่หรือไม่
เย
จบ้แล้วจ้า
ยินดีด้วยนะคะ
นี่ยินดีด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็แบบว่าชื่นชมแฟนคลับของน้องออม
ทุกทุกคน
สุดๆ
แบบ
support น้องแบบสุดยอดมาก
อืม จริงค่ะ
น่าชื่นชมมากค่ะ
ชอบคุณแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ <laughs> ก็เข้าใจคิดกันเนาะ
อืม
แบบ
ตีกระบังมาเลยอ่ะ
create มากๆเลยอ่ะเออ
อืม
ยังไงต่อคะ
ก็
<laughs> กำลังซาบซึ้งอยู่ค่ะ
กำลังซาบซึ้งอยู่ค่ะ
ใช่
ก็เนาะเขาก็ผ่านอะไรมาด้วยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็งานรับปริญญาอันนี้ก็ก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยคุณนึกสภาพเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ
ค่ะ เหนื่อยนะ จริง
จริงเก่งมากเลยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทางนี้นะคะเรา
ๆเย่ใช่ค่ะ
เย้ ก็อ่าหลังจากนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้ากันเนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาเรามาในธีมคริสต์มาสและ
ค่ะ
Happy New Year นะคะ ไม่ต้องงงนะคะเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยเนี่ย
มา ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่าเราก็มีงงมีงานนิดนึงเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ เราเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานกัน
ใช่
<laughs>
ก็เลยแบบหน้าเมือกเมือกนิดนึงนะคะ
ใช่
ก็แบบ
ไม่เป็นไรหรอก เขาเข้าใจเรา
มาเพื่อสิ่งนี้อืม
ค้างออกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> บอกตรงเลยวันนี้ไม่ได้เก็บค้าง
อุ้ยไม่ได้เก็บค้างเลยคลิปเนี้ย เอออ่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะช่อง Inder นะคะก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะพยายามอัพคลิปแบบบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ประจำทุกอาทิตย์นะคะให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็มีวิวไปพร้อมกับเราเป็นการสนับสนุน
ใช่ค่ะ
สนับสนุนศิลปินนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เรารักค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Inder ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เย
บ๊ายบายนะ
้